สวัสดีพี่โจพระจันทร์ฉายแล้วก็คุณเลี้ยงครับถามคุณเลี้ยงก่อนเลยครับวันนี้มาดูการฟิตซ้อมของพระจันทร์ฉายแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหก็ สำหรับการชกสากลอาชีพไฟที่สองถือว่าทำได้ดีมากนะครับร่างกายดีมาก
แล้วก็คุณเลี้ยงเนี่ยได้มีการพูดคุยกับทีมงาน พี เค ว่าจะผลักดันพระจันทร์ฉายให้มีโอกาสชิงแชมป์โลก
แน่นอนครับ
ไฟต์นี้เจอของแข็งอดีตแชมป์โลกเลย
ครับ
มันมันขัดกับเส้นทางไหมครับแบบนี้
เออจากที่พระจันทร์ฉายต่อยไฟแรกนะครับแล้วก็เป็นกระแสดีมากแฟนมวยหลายคนให้การตอบรับแบบ ทุกคนตอนนี้หวังหวังจะได้เห็นพระจันทร์ฉายเป็นแชมป์โลกแล้ว
ครับ
ผมเลยรู้สึกว่าการเลือกคู่ชกเป็นคมพยัคฆ์มาเนี่ยมันมัน สมน้ำสมเนื้อสำหรับไฟที่สองครับผม
คุณเลี้ยงมองยังไงครับประสบการณ์ชั่วโมงบินคมพยัคฆ์ดีกว่าพระจันทร์ฉายชัดเจนเลยและเอามาเจอกับมวยที่ตัวเองกำลังจะสร้างขึ้นไปเป็นแชมป์โลก
ครับ ในมุมมองผมโอเคถ้าเรื่องประสบการณ์เรื่องความเก๋าคมพยัคฆ์ดีกว่าแน่ๆนะครับแต่เรื่องความสด ความสดตอนนี้พระจันทร์ฉายมามาดีมามาแรงมากเพราะมันมันจะเป็นการสู้กันระหว่างความสดกับความเก๋า ผมยังเชื่อนะว่าพระจันทร์ฉายจะผ่านไปได้ครับ
สมมุติว่าถ้าผ่านไปได้แล้ว ทิศทางอนาคตของพระจันทร์ฉายในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดเป็นยังไงครับระยะเวลากำหนดไว้ไหมครับว่าจะต้องกี่ปีกี่ปี
เอ่ออย่างแรกต้องพยายามดันเข้าอันดับโลกก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะชกแค่สองไฟต์แต่ว่าถ้าชนะระดับอดีตแชมป์โลกผมว่ามีโอกาสดันเข้าอันดับโลกได้นะครับ แล้วก็ ปีหน้า ตอนนี้ต้องมาดูเรื่องคู่ชกอีกทีว่าจะสามารถ สั่งคู่ชกมาจากต่างประเทศได้หรือยังนะครับ ผมคาดการณ์ว่าภายในปีหน้านะพระจันทร์ฉายน่าจะได้เข้า อย่างน้อยที่สุดคือ top สิบ อย่างน้อยที่สุดนะครับหรืออาจจะเป็น top ห้าก็ได้สำหรับอันดับ ดับเบิลยู บี เอ
คุณเลี้ยงตั้งเป้าว่าปีหน้าจะดันเข้าอันดับโลกให้ได้
แน่นอนครับ
เสร็จแล้วถ้าแบบนี้โปรแกรมการชกมวยไทยกับมวยสากลมันจะมีปัญหากันไหมครับ
จริงๆผมว่าขึ้นอยู่กับทางค่าย พี เค นะคือผมตอนนี้ก็ยังยังให้อิสระกับกับกับทางทางทางพี่เขาอยู่นะครับ เอ่อส่วนปัญหาผมว่าไม่มีนะทุกอย่างคุยกันได้ตามความเหมาะสม ครับ
วันที่สามสิบเอ็ดนี้เป็นยังไงครับคิดว่าพระจันทร์ฉายจะโชว์ฟอร์มออกมาในรูปแบบไหน
คมพยัคฆ์ก็เป็นมวยเดิน ดุแล้วก็ ถ้าใครได้ดูนะครับเป็นมวยที่เดินไม่หยุด นะครับ แต่ผมยังก็อย่างที่บอกว่ายังเชื่อว่าพระจันทร์ฉายจะใช้ความเร็วผ่านผ่านคมพยัคฆ์ไปได้วันที่สามสิบเอ็ดนี้ครับ
ครับผมจะถามพระจันทร์ฉายบ้างครับ